สวัสดีค่ะ วันนี้มีเทคนิคดีๆมาแนะนำนะคะ สีย้อมผมติดนะคะ ว่าเราจะทำยังไงได้นะ เห็นไหมสีย้อมผมนะคะ คือโดยปกติเขาจะแนะนำว่าให้ใช้วัสลีนใช่ไหมก็คือการใช้วัสลีนคือต้องเอาใส่ก่อนที่เราจะทำเนาะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเลอะแขนเราใช่ไหมเราให้ใช้วัสลีนอย่างเงี้ยค่ะ ลูบใช่ไหมสังเกตไหมถ้าว่าใช้วัสลีนมันก็ไม่ออกนะคะ เห็นไหมไม่ออกนะคะเอาวัสลีนเช็ดเช็ดเช็ดมันก็อาจจะนิดนึงเห็นไหมไม่ออกนะคะวันนี้มีเทคนิคมาบอกนะว่าเอาอะไรล้างมันถึงจะออกนะคะ เนี่ยไม่ออกนะคะไม่ออก นี่เลยนะคะ ของเขาดีจริงนะคะ อย่างเงี้ยทำของจากธรรมชาติเลยนี่คือมะขามเปียกนะคะ มะขามเปียกเลยนะคะ แล้วก็เอามะขามเปียกถูๆๆนะคะ ถูถูถูเห็นไหม ถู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  เนี่ยแค่เนี้ยเห็นไหมคะ สีย้อมผมที่ติดแขนเราหายไปแล้วนะคะ ง่ายนิดเดียวแค่นี้เองไม่แพงด้วยนะคะ ใครที่ทำสีผมแล้วมันเลอะหน้าเลอะหูเลอะแขนนะคะ อยู่มืออะไรเงี้ยให้ใช้อย่างนี้เลยนะคะ ออกแล้วเห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเลยนะคะ ไม่ต้องหาน้ำยาย้อมผมน้ำยาดัดผมอะ่ะใช้น้ำยาดัดผมนะคะ เราไม่มีน้ำยาดัดผมเนาะให้ใช้น้ำไม่ให้ใช้มะขามเปียกนะคะ ถูเลยออกแล้วนะคะ ตามนี้เลยค่ะ แนะนำนะคะติปดีๆค่ะ